สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องวัฒนธรรมแถวภาคอีสานเนาะครับ บ้านอีสานบ้านเราเวลามีงานมีการ ก็ต้องมีแขกมีพี่น้องมาช่วยงานเตรียมงานนะครับ ก็มีล้มหมูล้มวัว เตรียมกับข้าวกับน้ำต้อนรับแขกมื้องาน ก็เป็นปกติครับ ก็คือน้ำใจล้นหลาย จะจัดงานแต่ละเทื่อเนี่ย ทางเจ้าภาพก็ต้องเตรียมเงินเตรียมอิหยังซุอย่างเนาะครับ ปัจจัยหลายอย่าง แต่จัดแล้วก็อยากให้พี่น้องกินอิ่มหนำสำราญนะครับ เป็นประเพณีของชาวอีสานตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ ที่เขาสืบทอดประเพณีกันมานะครับ ก็อาจจะมีมหรสพในงาน มีหนัง มีลิเก มีหมอลำ แล้วแต่ความสะดวกของเจ้าภาพเนาะครับ ก็เฮ็ดอันนี้เป็นงานฉลองอัฐินะครับ เฮ็ดแล้วเขาก็อยากเฮ็ดให้มันก็ส่ำถือว่าเป็นงานแบบรวมญาติ พี่น้องก็มาโฮมมาตุ้มกัน ก็ได้พ้อหน้าพ้อตากัน บ้านไกลบ้านไกลใกล้ ก็ได้มาอยู่ใกล้กันเนาะครับ มันเป็นวัฒนธรรม เดี๋ยวนี้เขาก็เอิ้นว่าประเพณี ประเพณีก็คือหลากหลายวัฒนธรรมนะครับ แถวบ้านก็จัดงานบ่คือกัน แต่ละบ้านก็แตกต่างกันไป ก็แล้วแต่ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดนะครับ ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณที่เขาว่ากันไว้เนาะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพจัดงานประเพณีอีสานให้